มาดูอีกรอบครับ ช่างเอียวลั่นทุ่ง ไปถอดตัวลูกมาแล้ว นี่อาจจะไม่กล้าลงหรอกเทบนคอนกรีตเลย อ๋อดำเลย ดำเลย โอ้นาดินสวยครับ เออ อ้าง โอ้ พอแล้วไหลลงหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวไปใส่หินต่อวิ่งงานพรุ่งนี้ต่อ
บอลมันต้อง ฝั่งนกแก้วฝั่งโน้นอ่ะ ฝั่งอ่ะ ฮะ ฝั่งแก้วเปิด เปิดทั้งหมดไหม เปิดทั้งหมด ไอ้อะไรข้างบนอะไร ติดนิดเดียว
นิดเดียวเป็นไรแล้ว เอาดันเออ เอาลงเลย เรียบร้อย
ยังมันยังมีรูอยู่ งับไหมอ่ะ มันงับอยู่แต่มันมีรู งับทุกอันไหมล่ะ ยกยกขึ้นแล้วดันเข้าไป
ไม่แต่มันงับ
ส่วนดินมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
แต่มันงับสองข้างอ่ะ เข้าไม่ฝั่งนู้น เข้าแล้วบ่
ไม่งับฝั่งนู้นไม่งับ
ฝั่งนู้นไม่งับ
ฝั่งนู้นมันค้าง
เอาขึ้นเอาขึ้นอีกขึ้นอีก
ขึ้นอีก
เอาขึ้นอีกหน่อย เออพ่อพ่อพ่อ
อ๋อ ในรายงาน
ไหนอะไรไหน มันเป็นยังไง
อืมฝั่งนู้นเป็นเหมือนลูกอ่ะ
เอาเหล็กแล้วเหล็กมางัดแล้ว เออนะ
เอาแล้วมึงไม่ตีออก
<laughs>
ลึกเลย
อ๋อมันหักหัก <laughs>
ยางยังดีนี่
เออเมื่อกี้แตก
เมื่อกี้แตกทำไม
<laughs>
ทำไมไม่เปลี่ยนมาเลย
เปลี่ยนเดิมแอบเปลี่ยนมาแต่เมื่อไหร่เนี่ย อ้าวดอกลำโพงหายไปไหนเนี่ย
โอ้แรงดอกกระเด็นหมด แรงดอกกระเด็นหมดอะ
คลัด คลัดต่ำคลัดต่ำ <laughs> โอ้คลัดมันต่ำ <laughs> ลงเลยลงเลย เอาลงเลย โอ้อะไรฝีมือไหมดิ โอ้ อีกลงอีก พอ งานอยู่กับเชิงครับ เอาลงอีกนิดนึง ลงอีกนิดนึงนิดนึงพอ โอเคขับออกไปเลย
เอาตัวแม่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ยเอาหัวมาอยู่ตรงเนี้ย
เอาลองสักตั้งสิ
ตรงเนี้ยเอามาเข้ามาพอเนี่ยมาจอดตรงเนี้ย
โอ้ <laughs> ไปจอดแล้วไปจอดแล้ว มอบผ้าห่มก่อนครับ เมื่อกี้มอบดินแล้วนี่มอบผ้าห่ม
เออถอยไปเลย
เอาคันนี้มาถอยเข้า
เออไม่ขับรถเขาเราเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวคุณมาม่ากลับบ้าน
เอาถอยเข้าเลยงั้น
เฮ้ยถอยไม่เป็นลงมา ลง เฮ้ย ลงมา
<laughs>
เฮ้ย
โอ้สิบสองล้อนี่โคตรสวยอ่ะ โอ้ นี่เนาะทำรถแห่เนาะ โอ้สิบสองล้อนี่ สวยว่ะ เอาไปไหนอ่ะ
ทางรถเฮเต็มเลยนะ
หอบมาม่ามาเหรอครับ ฮะ
เอาข้อมูลไปไหนครับ
มาเหรอ
ไปไหนไปไหนครับ
รถนั่นไปไหน
ยายผมไม่มีอะไรให้หรอก
นี่แหละน้ำใจแล้วน้ำใจสุดๆแล้ว
ที่นอน
ไม่มีอะไรมีแต่น้ำใจครับ
บ้านไฟไหม้ไปหมดนอนเราก็
หันหน้ามาหน่อย
ซื้อมาไว้แต่ไม่ได้ใช้แล้วก็มี
หันหน้าไปคนนี้
หันหน้ามาด้วยหันหน้ามาด้วย
เอาเข้ามาเทเลยนะเข้ามาเทเลย เสียเวลา เข้าเลยเข้าเลย
ไว้ด่าเขาเลยเขาเขาไปหุ่นเลยข้างในเลย
เข้าเลยเข้าเลย อย่าไปเหยียบตรงนั้นเด้อ สวัสดีครับผม เอา รถดำคันแรก รถดำหกล้อคันแรกครับที่เขาถี เหยียบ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 เออ พอพอ อ๋อ ทางตรงนี้แน่นอยู่นี่
ให้นุ่นถอยเข้ามานี่เลย มันไปกลับลำนะ
มุกลงตรงนี้ด้วยนี่
เอาว่ามันสิจมเอาไปเอาใหม่
ลงตรงนี้ด้วยนี่
หยิบบล็อกลงข้างหลังถอยถอย
ไม่นะถอยขึ้นตรงนี้
ช่างเยียวรอดู ไม่ใช่จะซวยอีกบอลใช้คนขับคือคน เอาแล้วไอ้ล้อมันจอด
ฮะ ก็ให้เขาแอบตรงนี้ก่อนแล้วรถนั้นเข้ามา เออ วันนี้มาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เจ้าอีกกระนุยอู้ เดี๋ยวจัดอีกยาวๆเลยจัดยาวๆเลยเอาสามชายยาวๆเลยเอา เออ เอาขอลงนู่นบ่